สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะแล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะก่อนอื่นนะคะวันนี้ต้องชี้แจงนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะพระพี่ๆท่านไหนปิดพระนะคะหนูขออนุญาตจัดส่งวันศุกร์นะคะเพราะว่าวันพฤหัสคงถึงบ้านเย็นๆไม่น่าจะทันนะคะ ก็พระนะคะมีวันนี้มีราคาเบาๆนะคะมีมาจัดโปร ก็ไล่เรียงไปทีละรายการนะคะพระสมเด็จเอาเป็นว่า ส่วนใหญ่คง เล่นไลน์นะหนู ใส่คำว่าองค์ที่หนึ่งแล้วกันนะคะองค์ที่หนึ่งดีกว่าเผื่อพี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นนะ เราซูมให้ดูกันใกล้ๆนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สักครู่นะคะ กล้องไม่ค่อยปรับโฟกัสนะวันนี้ นี่ เนื้อหามวลสารสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะขอประทานอภัยนะ องค์แรกนะคะรายการนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะ เนื่องจากอย่างที่บอกนะคะเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยเดี๋ยวหนูตีเหมาออกนะคะก็ จะทำการเหมาออกนะคะก็จัดโปรนะคะวันพุธกับพฤหัสส่วนใหญ่ พระหนูจะมาจัดโปรนะคะองค์ที่หนึ่ง นี่องค์ที่สองนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ แตกลายงาสวยๆเลยนะพี่นะผิวกุความเก่านะคะเต็มองค์เลยนะคะ แล้วก็ มีปิดทองทั่วองค์ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่สองนะคะพี่ๆนะ ใครชอบบ้างผิวแตกๆกุเก่าๆแบบนี้ สวยนะคะสวยงามนะ ราคาเบาๆนะคะใครสนใจทักแชทนะคะรายการที่สองนะถัดมาเป็นรายการที่สามนะคะ นี่มีลงชาติแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะสำหรับรายการที่สามนะ พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะคะพระที่หนูจะจัดโปรนะ นี่รายการที่สามนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโย วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อ่ะ ขอโทษนะคะ สมเด็จนะ เกศชโย 6 ชั้น 6 ชั้นอกตลอดนะคะ รายการนี้นะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้มาสายเลยนะ ต้องขอประทานอภัยนะ เช้ามาหนูรีบไปทำธุระนะคะ เกศชโยงที่4นะคะ ถัดมา รายการที่5นะคะ ซีลไว้ในถุงพลาสติกนะคะ เผื่อใคร โทรมานะคะ โทรมาชื่นชอบรายการนี้นะ เผื่อบางท่านไม่มีไลน์นะคะ รายการที่5นะคะ นี่พระศึกๆหักๆแบบนี้นะ เนื่องจากเอามือขยับไฟนะคะ ขอประทานนะ เลยสั่นนิดนึง รายการที่5ถัดมารายการที่6นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะ รายการที่6นะคะ นี่ บอกเลยว่าพระสมเด็จ รายการนี้สวยๆนะ ต้นทุนหนูมาแพงนะพี่นะ ซื้อมาเป็นพันสองพันแล้วนะ หนูคงไม่ขายหลักร้อยนะ เพราะว่า ถ้าเราขายพระได้หลายองค์ก็ถัวได้นะคะ แต่ว่าช่วงอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้อาจจะเงียบๆกันหน่อยนะคะ ก็ถัวไม่ได้นะ บางองค์เคยนะคะ อย่างที่บอกขายขาดทุนนะ แต่ต้องดูด้วยว่าเราขายก่อนหน้านี้เราขายได้ไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้ หูสวยนะ อยู่ในกรอบพลาสติก ทุนมาแพงนะ ไม่มีหลักร้อยแน่นอนนะคะ รายการนี้นะ 2 4 6 7 7 แล้วนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นะ เกศชโยนะคะ นี่7ชั้นอกตลอดนะคะ เกศชโย อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ เผื่อใครโทรมา รายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมกรอบเงินเลี่ยมกรอบพลาสติกให้ด้วยนะคะ รายการที่9นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ พระเกศาชิดขอบซุ้มนะคะรายการนี้นะคะ รายการที่9ถัดมาเป็นรายการที่10นะคะ เตรียมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรายการที่10พระเกศาทะลุขอบซุ้มนะคะหน้าพระเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยนะคะรายการที่10นี่ พระสวยๆเนื้อหาแบบสวยๆแบบนี้นะถัดมานะคะอยู่ในแถวที่2แล้วนะคะหลวงพ่อปานนะหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะ นี่ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ลึกนะคะพี่นะดูนะเราหนูให้ดูด้านข้างนะคะ ลึกสวยงามนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อปานเช่นเดียวกันนะคะรายการนี้ขี่ครุฑนะคะพระสวยๆนะ อย่างที่หนูบอกนะคะว่าใครชื่นชอบรายการไหนก็ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะดูด้านข้างเห็นไหม นูนลึกนะคะพิมพ์สวย โอ้โห นี่ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะขี่ไก่หางพวงเช่นเดียวกันนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะ รายการนี้ก็ขี่ครุฑนะคะ นี่ แต่ตรงนี้พิมพ์ลึกกว่านะ ถ้าใครชอบนะคะดูว่าผิวนี้สวยนะ นี่ลึกชัดนะคะ พิมพ์สวยมากนะคะ รายการนี้นะ ดูนี่ แล้วดูเม็ดแร่มวลสาร โอ้โห สวย องค์ที่สี่นี่สวย ถัดมานะคะ เป็นเรือบือนะคะ เรือบือนะ พระสวยๆ คมๆ แบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ลึกนะคะ พี่นะ พิมพ์ลึก แล้วก็ชัดเจนนะคะ ดูง่ายนะคะ ชัดเจน รายการถัดมานะคะ เป็นซุ้มกอนะคะ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ลายมีกระหนกนะคะ พิมพ์ลึกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ซอกคอ นี่พี่ดูตรงนี้นะ พิมพ์ลึกๆนะคะ ซอกคอแขนนะ นี่ลึกมาก ก็เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวหนูพิมพ์ไว้หน้าช่องนะ เนื่องจากว่าอยู่นอกสถานที่นะคะ ไม่ได้เอาใบที่เขียนไว้มานะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ หลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยนะคะ ปี 2459 นะคะ เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทองด้วยนะคะ ทองแดงหน้าพระเป็นกระไหลทองนะ ยกซุ้มมาด้วยนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กันเหงื่อกันน้ำนะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะ ในความเป็นชื่นชอบพระอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ชอบเงินนะคะ พี่นะบางท่านก็แล้วแต่สะดวกนะ ไม่เลี่ยมก็ได้ เลี่ยมกรอบเงินก็ได้ กรอบทองก็ได้นะคะ นิคม ยันอักขระด้านหลังนะคะ เราจะเห็นว่าชัดเจนนะคะ นี่ดูง่ายนะ ลึกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกันนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มเช่นเดียวกันนะคะ นี่ให้ชมหน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายนิ้วมือจีวรนะคะ ใบหน้าหลวงพ่อท่านยังคมอยู่เลยนะคะ ตาจมูกปากนะ พระสภาพเกือบร้อยนะคะ ใช้คำว่าเกือบร้อย เพราะเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังไม่มีสึกหรอเลยนะคะ อันนี้เจ้าของซื้อมาน่าจะเลี่ยมเลยนะ ด้านหลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ ตัวหนังสือก็อย่างที่เราเห็นนะคะ คมลึกนะ เลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ รายการนี้ถัดมานะคะ เป็นพระ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินเช่นเดียวกันนะคะ ยกซุ้มนะ พระสวยๆแบบนี้เลย พื้นผิวก็เรียบนะคะ เรียบตึง หน้าพระคมๆเลยนะคะ ตาจมูกปาก แล้วก็เสมาข้างนะ ยันอักขระนะคะ เรายังเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ อย่างชัดเจนจุดไข่ปลา เลี่ยมกรอบเงินนะคะ กันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะ นี่ด้านหลังนะ ยันอักขระชัดเจนมากนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวย เลี่ยมกรอบเงิน แล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกมาให้นะคะ หลวงพ่อกวย สวยนะคะสำหรับรายการนี้นะ ใครชอบนะคะใครศรัทธานะคะ หลวงพ่อกวยนะ เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่แนะนำนะ นี่ด้านหลังเป็นกรอบเงิน รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปาน ขี่หนุมานนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ยกซุ้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบเงินกันเหงื่อกันน้ำ แล้วดูผิวด้านหลังนะคะ ดู สวยงาม รายการถัดมาเราอยู่กันที่แถวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้ ถักเชือกนะคะ ถักเชือกแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ น่าจะ จุ่มรักนะ ถักเชือก ไวไหม แต่หนูว่าไปแบบสโลไลฟ์แล้วนะ ไม่น่าไวนะคะ น่าจะดูได้ทันนะ รายการถัดมานะคะ ใครเช่านะคะ บูชาองค์นี้ไปก็แถมไปพร้อมกล่องนะคะ นี่ โอ้โห คาบกุความเก่านะคะนี่เต็มองค์เลยพระเกศานะคะชลิทะลุนะคะไม่ทะลุนะชิดนะชิดกรอบซุ้มนะคะ แล้วก็พระพักก็จะกลมเป็นเม็ดถั่วเขียวนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะต้องแจ้งนะ ราคาก็ต่างกันนะนวากระทองแดงนะ องค์ที่หนึ่งนะคะใช้คำว่าองค์ที่หนึ่งนะ เราจะเห็นรอยตะไบนะคะเป็นเส้นๆเป็นทางเลยนะแล้วก็กุนะคะกุคาบกุเขาเรียกอะไร กุคาบความเก่านะคะขึ้นเต็มองค์เลย อันนี้องค์ที่หนึ่งถัดมานะคะเป็นรายการองค์ที่สองนะคะนี่ ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ก็จะมีคราบนะคะความเก่านะขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ เราให้ดูคมความลึกของพระนะคะนี่ ด้านข้างนะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะรายการนี้เลี่ยมกรอบเงินมาด้วยนะคะปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน รายการนี้เป็นหลังแบบนะคะ เลี่ยมเป็นกระเช้าเงินมาเลยนะคะด้านหน้านะด้านหลังก็เปิดโชว์นะคะเปิดโชว์ด้านหน้าด้านหลังนะเป็นกระเช้าห่วงนี้หนาปึกเลยนะพี่นะกรอบเงินนี้ไม่ต้องกลัว เหรียญเงินหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะนี่2466นะคะรายการนี้เป็นเงินแท้นะคะแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะสังเกตง่ายๆนะตัวขอไข่นะคะก็ ตัวหัวกอไก่จะใหญ่ มากกว่าตัวอื่นนะคะแล้วก็มันจะมีเนื้อจุดตรงนี้นะคะ3จุดนี่ เป็นห่วงเชื่อมนะคะจุดไข่ปลาด้านข้างเราจะเห็นเป็นจุดๆแบบชัดเจนมากนะคะยันอักขระก็เช่นเดียวกันยังคมลึกอยู่เลยนะคะด้านข้างนะคะก็ นอกจากเป็นเงินนะก็น่าจะเป็นขอบกระบอกนะ ทำมาเป็นเงินนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะคะเลี่ยมกรอบมาแล้วเรียบร้อยนี่ให้ชมหน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ สวยมาก รายการถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ2460นะคะเลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ ยกซุ้มให้เรียบร้อยนี่หน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะใครมีหลวงพ่อโสธรนะคะพี่นะอาจจะมีเหรียญเนื้อทองแดงนะ ไม่เลี่ยมนะแต่อีกหนึ่งรายการนี้นะคะไม่ใช่เนื้อทองแดงนะออกเป็น เนื้อเหลืองนิดหน่อยนะคะตรงพื้นผิวนะยันอักขระนี่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็มีเส้นขนแมววิ่งนะคะแล้วก็ นี่ สวย รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตาแม่ชีบุญเรือนนะคะ เลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำแต่ไม่ใช่เงินแท้นะคะรายการนี้สวยนะก็ดูคล้ายเงินนะ คงไม่ลอกไม่ดำไปกว่านี้นะคะเพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันนี่เราจะเห็นชัดเจนเลยนะนี่ ยันมองได้ด้วยตาเปล่านี่ไม่ต้องเอากล้องซูมเลยนะคะนี่ ถ้าเราส่องด้วยกล้องก็จะสวยงามกว่านี้นะคะ มารายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแล้วนะคะ รายการสุดท้ายให้ดูชัดๆนะคะ กรอบนี้คือโคตรเก่านะพี่นะ นี่ด้านหลังนะคะยันอักขระชัดเจนกรอบก็จะมีรอยบ้างแต่ไม่แตกนะคะไม่แตกนะเป็นรอยนิดหน่อย ถ้าเราเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็อาจจะหายนะคะเลือนลางนะ แต่แบบนี้ดูมีเสน่ห์เด่นนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะแล้วก็สำหรับใครปิดพระนะคะเดี๋ยวส่งให้วันศุกร์ทุกรายการนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่ๆท่านไหนขอรูปอาจจะไม่สะดวกนะเนื่องจากว่าวันนี้หนูมีเดินทางนะทำธุระหลายที่ด้วยนะคะก็ชี้แจงตรงนี้ว่าไม่สะดวกนะคะสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ